มีใครเคยได้ยินร้านละนองซีฟู้ดไหมครับ นี่ไม่ใช่ร้านที่อยู่ละนองแต่อย่างใดนะครับ แต่ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นี่เอง วันนี้นะครับต้นพัดคนมารู้จักกับอาหารทะเลจากอ่าวอันดามัน อ่าวนี้นะครับขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของน้ำลึกทะเลใสแล้วก็ปลาหายาก ในวันนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าเขาคัดสรรวัตถุดิบอะไรมาทำอาหารบ้าง นี่คือปลาที่เรียกว่าปลาคูดคาดนะครับหรือว่าปลากระพงแสมปลานี้นะครับเป็นปลาพื้นถิ่นภาคใต้ฝั่งอันดามัน ส่วนมากพบเจอได้ตามทะเลโขดหินหรือว่าป่าชายเลน ในวันนี้นะครับเราจะได้กินปลาคูดคาดราดน้ำจิ้มสามรสนั่นเองครับ แล้วมีใครเคยกินหอยหน้าตาแบบนี้ไหมครับ หอยนี้จะขึ้นชื่อมากในหลายจังหวัดของฝั่งอันดามัน หอยนี้มีชื่อเรียกว่าหอยชักตีนนั่นเองครับ หอยชักตีนนะครับจุดเด่นจะมีขายื่นออกมาแบบนี้ครับ ฉะนั้นเวลาเรากินเนี่ยก็ค่อยๆ ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยครับ หอยนี้นะครับเนื้อสัมผัสจะกรุบๆคล้ายกับปลาหมึกเลยครับคุณผู้ชม ร้านนี้นะครับก่อนต้นมาเนี่ยต้นจินตนาการว่าจะเจอแต่กุ้งหอยปูปลาย่างอย่างเดียวนะครับ แต่พอมาเห็นเมนูมันก็เต็มไปด้วยอาหารตามสั่งที่หลากหลายมากๆเช่นกันครับ ราคาอาหารที่นี่จะอยู่ระดับกลางๆนะครับ ต่อจานเนี่ยจะเริ่มที่ แปดเก้าสิบ ไปจนถึง สามร้อย ที่นี่นะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากกินอาหารทะเลแบบปลอดภัยไม่มีสารเจือปน เพราะทุกกระบวนการเนี่ยเขาควบคุมทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งขนส่งแล้วก็ประมงหาอาหารทะเล ฉะนั้นเขารับรองว่าอาหารทะเลที่นี่สดใหม่แล้วก็ไม่มีสารเจือปนแน่นอนครับ ร้านนะครับจะเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง สี่ทุ่ม โต๊ะนั่งนะครับมีทั้งโซนด้านนอกแล้วก็ในห้องแอร์ พิกัดร้านนะครับจะตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านเชียงใหม่การ์เด้นแลนด์ในอำเภอสันทราย หรือถ้าให้นึกภาพออกก็คือกลับรถตรงกาดมีโชคพลาซ่านี้นะครับแล้วก็ตรงไปเจอป้ายสีเขียวเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับต้นก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอปิดท้ายไปด้วยเมนูอร่อยๆของที่นี่ครับบ๊ายบาย
นี่คือกุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือคั่วพริกเกลือนะครับเนื้อฉ่ำๆเลย โอ้ยเด้งๆเลยนะครับ มันเด้งมากเลยอ่ะ นุ่มเด้งมาก หมึกสีดำ อืม มันกินถ่านเลยอ่ะ อืม อืม นุ่มละมุนมาก อืมอร่อยเนาะ อันนี้ก็น่ากินมากเลยนะเป็นข้าวไข่ข้นนะครับข้าวไข่ข้นกับพริกขี้หนู แล้วก็โรยด้วยกุ้งนะครับเนื้อกุ้งแบบเน้นๆเลยนะ อืมเป็นปลากระพงนะครับแล้วก็มี เนื้อเผือกมาด้วยนะครับเผือกนุ่มๆอืม ควันแบบน่ากินมากนะครับกุ้งแม่น้ำนะครับกุ้งแม่น้ำจากระนองนะครับกุ้งเหล่านี้นะครับมีเนื้อที่กลิ่นสะอาดนะครับไม่เหม็นโคลนนะครับเขาบอกว่ามันจะเด้งนะครับด้วยความที่เนี่ยยิ่งเขาส่งตรงมาอย่างเงี้ยเนื้อตรงนี้เนี่ยมันจะเด้งเป็นพิเศษนะครับโดยรวมถือว่าอร่อยมากๆนะครับในเรื่องของรสชาติแล้วก็วัตถุดิบนะครับส่วนราคาอาหารนะครับก็ ลองมาพิจารณากันดูเอาเองนะครับ ว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับสำหรับต้นมองว่ามันสมเหตุสมผลมากนะครับวันนี้ต้นก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย